Good evening. This is Channel eight. Reports continue to pour in from across the district as Threshold Station reaches critical capacity. The checkpoint has become the final line of defense against the infiltration of hostile entities, the so-called doppelgangers. Officials are urging all able-bodied citizens to step forward and assist. Failure to contain the threat will result in a full reach.
Outpost Security Checkpoint โอ้ ตื่นมา กับวันที่สดใสแบบนี้ อะไรเนี่ย Tutorial Board ของ Inhuman นะฮะ เช็คนู่นนี่นั่นไปตรงนู้นไปตรงนี้ ตัวนี้คือตัวอะไรอ่ะ เหมือน Among Us เลยอะ Among Us ตุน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 มาครับ Object หนึ่งฝั่งวิทยุว่า Channel สิบสอง มีอะไร
Uh, hello? Can you hear me?
อ่าฮะ ได้ยิน
All right. So, your job here is to make sure you don't let in any doppelgangers. Use your tools and the information board to determine whether someone is a doppelganger or not. If you are a hundred percent sure someone isn't human, then liquidate them. If you're unsure if they are human, then send them to quarantine. Otherwise, send them to the survivor block. Oh, and one last thing. Make sure you keep the generator active at all times. Grab the keys and good luck out there.
อ่า เหมือนเรานี่ได้รับหน้าที่เป็นเอ่อคนคอยตรวจคนเข้าเมืองนะฮะ <laughs> ก็คือด้านนอกเนี่ยมันมีพวก doppelganger เว้ยเป็นพวกที่แบบมันจะแบบแฝงตัวเป็นคนนะซึ่งมันไม่ใช่คนฮะแล้วเราก็ต้องเป็นคนที่แบบคอยคัดว่าใครมันเป็น doppelganger ไหมหรือว่าเป็นคนธรรมดาเกิดใครเป็นคนธรรมดาก็เอาเข้ามาอยู่ข้างในถ้าเกิดไม่ชัวร์ว่าคนนั้นเป็นหรือเปล่าก็เอามาดูอาการก่อนอารมณ์เหมือนดู zombie อย่างงี้ป่ะแล้วถ้าเกิดใครเป็น doppelganger ก็ส่งไปกำจัดทิ้งฮะเราก็ต้องคอยดูนะว่า generator มันยังทำงานอยู่ไหมต้องคอยไปเติมน้ำมันให้มันไม่งั้นก็อาจจะเกิดเหตุการณ์ไม่ดีเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นหยิบกุญแจแล้วไปลุยกันเลยฮะ ปัง แล้วทำไมเราต้องออกมาทำงานตอนกลางคืนด้วยเนี่ยเราต้องคัดคนเข้าเมืองใช่ไหมนี่ แล้วก็ทำให้ generator ไหน generator นี่ generator มันทำงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่ทำงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ น้ำมันเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราต้องไป คอยซื้อน้ำมันนะฮะมาเสิร์ฟมาเติมเฮ้ อุ้ย อะไรเนี่ย อ๋อวิธีดูวิธีดูสอนเล่นสอนเล่นดู tutorial เบื้องต้น แล้วทำไมบักหนุ่มนี่มันจามอะฮะไหนถอดเสื้อ เมื่อกี้มันใส่หูฟังปะมันไม่มีอะไรไม่มีอะไรเรามีเครื่อง เครื่องอะไรเครื่อง ยู วี สแกน สแกนยันผมเลยฮะผมหายเลยหัวโล้นเชียวไม่มีอะไรปะ อันนี้อะไรอืมอุณหภูมิเก้าสิบเก้าองศาฟาเรนไฮต์ safe การเต้นหัวหัวใจ safe แต่มันจามอ่ะมันเป็นหวัดอ่ะไม่เป็นไรคนนี้ safe ฮะคนนี้ safe นี่อันนี้จะเป็นบอร์ดที่เราต้องใช้ในการส่งคนไปมันชื่ออะไรชื่อลุคลุคเจมเป็นเพศชายอายุสี่สิบเอ็ด และดูเหมือนว่าจะป่วยด้วยไหนดูอาการซิมีอะไรมั่งมีผื่นไหมไม่มีอันนี้เป็นเหมือนรอยฟกช้ำก็ไม่มีเหงื่อออกไหมไม่มีนะตัวซีดไม่ซีดมีแผลไม่มี หน้าตาแปลกๆไหม ก็ไม่นะผิวแตกไม่ โอ้โหรอยแผลแบบแผลหนัก ไม่มี เลือด zombie ไม่มีตาแดงไม่มี หน้าหน้าหน้าแปลกๆอะไรคือหน้าแปลกๆอะฮะ อ๋อหัวไม่ปกติไซส์หัวไม่ปกติ เอ้ย zombie โอ้ยเอ้ยแล้วเราต้องทำไงอ่ะอยู่ดีเมื่อกี้มันบอกว่า zombie มันบุกเข้ามาได้ยังไงไม่รู้ยังไงในบ้านมีปืนไหมอะไรก็ได้ โอ้เรานี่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  โอ้ยโดนตี จะตายแล้ว ทุบทุบ คือมันมีอย่างนี้ด้วยเหรอกำลังนั่งอ่านเลยอยู่ดี zombie มันบุกเข้ามาได้ไงไม่รู้ฮะเอาสรุปคือเราคัดไข่ doppelganger หรือ zombie zombie หรือเปล่า เราไม่ได้หยิบไม้แบตมาตั้งแต่ตอนแรกไม่มีอะไรนะปกติปกติ เสียงเสียงเสียงเขาจามจามก็ จามก็เป็นหวัดปกติไม่เป็นไรหรอก ส่วนของอย่างอื่นไม่มีอะไรโอเคส่งเขาเข้า Survival Box ได้ฮะคนนี้ safe ในคนต่อไปพ่อหนุ่มคนนี้ว่าไงฮะ ทำหน้าทำตาดีๆหน่อยเปลี่ยนเสื้อซิ เอาอะไรมาเนี่ยสเก็ตบอร์ดกับอันนี้ไม่น่ามีอะไรแปลกนะชื่ออะไรอเล็กซานเดอร์วิลเลียม zombie บุกเข้ามาอีกแล้ว มันเข้ามาได้ยังไงเนี่ยอือ อือมีแผลไหม เราไม่มีแผลนะ แต่มันทำท่าแปลกๆมันทำท่าแบบหวาดกลัวหวาดกลัว มันคือมีเหงื่อปะเมื่อกี้อุณหภูมิปกติหายใจดิ เป่าก็ปกติ เนี่ยเขามีแบบอาการแบบ พารานอยหรือเปล่าหวาดกลัวหรือเปล่า เพราะแบบเหมือนแบบกัดกัด กัดเล็บตัวเองอ่ะกัดเล็บตัวเองเนี่ยเนี่ยเนี่ยแล้วก็แบบสั่นสั่นกลัวๆส่งไปนี่เลยครับไปดูอาการก่อนเลยพี่ มาคนนี้ ทำไมทำท่าอย่างเงี้ย ปึ๊บเอาโบออกสิ ตัวซีดๆนะเรามันเป็น skin หรือเปล่าเนี่ย skin หรือว่าสีตัวจริงๆวะ โอเคทุกอย่างปกติ แต่เหมือนจะเป็นหวัดว่ะเสียงอ่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย generator generator ไฟไฟไฟน้อยไฟน้อย ซื้อซื้อซื้อ โอ้ my god stamina หมด น้ำมันก็หมด เอาเอาเอามาเติมแล้ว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  โอ้มี quick time event ด้วย โอ้แล้วมันเติมไม่เต็มด้วยนะ ผมว่าเราต้องรีบแล้วว่ะ zombie บุกเข้ามาอีกแล้วอะไรวะมันมาได้ยังไงเนี่ยมันอยู่ไหน อยู่ข้างในฮะ อืม อืมเฮ้ยผมจะตายแล้วเนี่ยกำลังดูอาการชิวๆเลยชื่ออะไรชื่อชื่อมิโกะจากอาการแล้วเนี่ยผิวมันเป็นสีออกซีดๆฉะนั้นส่งไปดูอาการฮะ ต้องรีบแล้วว่ะต้องรีบแล้วว่ะไหนคนนี้เป็นไงมั่ง ทำไมต้องทำท่าแบบนี้อ่ะเอาหูฟังออกเอาเสื้อออก มีพุงมีแผลอะไรไหม ไม่มีคนนี้คนนี้จามจามแล้วก็ จามแล้วทำท่าแบบหนาวสั่นคืออะไรอืม generate โอ้ยทำไมน้ำมันมันหมดไวจังอ่ะนี่ตังผมจะหมดแล้วเนี่ยซวยแล้วไงคือผมน่าจะ manage ของแบบช้าไปหน่อยผมน่าจะลำไปนิด แล้วมันแบบให้กดอันนี้ด้วยไงรีบดีกว่ารีบไปเคลียร์ไอ้คนไอ้หนุ่มนั่น ผมว่ามันได้นะผมว่ามันได้นะมันแค่แบบมันแค่สั่นๆอ่ะเออมันแค่สั่นๆไม่เป็นไรหรอกเราแค่ส่งเขาไปอยู่ในผู้รอดชีวิต แล้วคนเนี้ย ไม่เราไปดูไอ้พวกที่เราส่งไปก่อนดีกว่า เป็นไงบ้างเนี่ย เอ้าผิดอัน เฮ้ยแอะตายคือไอ้อันตะกี้อะฮะคนที่เราส่งไปใช่ไหมไอ้ผู้ชายอะมันน่าจะติดเชื้อเว้ย <laughs> แล้วแล้วเราก็ติดลบตังค์หนึ่งร้อยเลยเรารีบไปดีกว่าเปิดประตูแล้วลุยเลยไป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 รอบนี้มาไวรอบนี้มาไวทำไมพี่ไม่มีหน้าหน้าหายไปไหนเราอะ เมื่อกี้พกอะไรมา ดูปกติดีนะแต่แค่ไม่มีหน้าเฉยๆชื่อเอวาฮะ ไม่มีอาการอะไร คนนี้ส่ง ส่งเข้าไปแล้วกัน มาพี่คนนี้ ผมดูกระเซาะกระเซิงแล้วเนี่ยเราอะ แกนของดิ เอ้ย ท้องร้องด้วยแล้วก็มันมีที่ไอ้ขวดน้ำที่พี่แกเอามามันมีอันนี้ว่ะมันมีคราบเลือด zombie อ่ะไม่ได้ไม่ได้แล้วพี่แกไอด้วยส่งเข้าไปกำจัดทิ้ง bye bye โอ้โหโป้งเลย แล้วคนนี้ล่ะหยิบนี่ออกเปลี่ยนเสื้อ มีรอยช้ำตรงนี้ โอ้โหเบอร์เกอร์ที่กัดไปแล้วด้วยนะ โอ้ zombie เข้ามาเมื่อกี้เบอร์เกอร์กัดไปแล้วแล้วมันก็ติดเชื้อไงอือ เรียบร้อยฮะ ไอด้วยคนเนี้ย มา ไอหน้าหล่อ โอ้โห ก็ก็ว่าอยู่ทำไมใส่หมวกหัวโล้นมาเชียว อืม หัวผมบางนี่เอง คือ คือหมีเท็ดดี้ของของคุณ คุณเจมเนี่ยมันมี มันมี เชื้อ zombie อยู่นะครับ ก็เดี๋ยวไปโซนตรงนั้นแหละ ผู้รอดชีวิตอยู่กันเยอะนะ อืม เรียบร้อยฮะโอ้ย หัวมอฮอบคืออะไร พกปืนมาด้วย เฮ้ย แต่ของไม่ติดเชื้อนะ น่าจะแบบป้องกันตัวแหละ คนนี้ save คนนี้ save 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 ส่งเข้า survival ได้ฮะ ไหนคนนี้ ขนมปังกับนม อุ้ย zombie มาจากไหนอีกแล้วเนี่ย อือ อือ ขนมปังกับนมไม่มีอะไร save แล้วทำไมพี่มีไม้กองเสียบข้างตัวอย่างเงี้ย ไม่มีแผลอะไร แต่มีน้ำตาไหลเหงื่อไหล ส่งไป ดูอาการก่อน เดี๋ยวเราวิ่งไปซื้อนี้ก่อนดีกว่าฮะ แก๊สโซลีน สองอันกับยาหนึ่งอัน ติดตัวไว้ ไปเติมน้ำมัน เดี๋ยวมาดูนะ เฝ้าทางให้ด้วยล่ะ เติมน้ำมันก่อนฮะ น้ำมันกำลังจะหมด อืด ตอนนี้ก็ปั่นไฟได้อยู่ น้ำมันก็ลดเรื่อยๆ ไหนพี่คนนี้มีลูกโป่งติดตัวมา ลูกโป่งมันเขียวอย่างนี้แสดงว่าปลอดภัย <laughs> เอากีตาร์ออกมาหน่อยดิ มีรอยอะไรไหมตามตัว ไม่มี ตรวจวัดอุณหภูมิ save เป่า save เออ คนนี้ save คนนี้ส่งเข้าไปอยู่บล็อกผู้รอดชีวิตได้ฮะ ให้เขาไปอยู่กับคนธรรมดาทั่วไป คนนี้ทำไมเดินท่าแปลกๆมา โอ้โห พกมาแต่อาหาร แต่ผิวซีดๆนะเราอ่ะ เดินตัวเซด้วย zombie บุกมาอีกแล้ว อุ้ยจุ๊บ อือ มันเดินเซเซอ่ะ ส่งไป ดูอาการก่อนดีกว่า ไม่ชัวร์ว่ะ ปึ๊บ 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 สิ ปึ๊บ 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 เกมค้างเกมหน่วง แล้วมันยืนซ้อนกันอะไรอย่างนี้ บั๊กซะงั้น เอ้า บั๊กซะงั้น ไอไอตัว ไอตัวส้มมันมายืนบังอะไรเนี่ย มันดูอาการอีกคนไม่ได้ ส่งยิงทิ้งอย่างเดียว โอ้ โอ้โห อันนี้ส่ง ส่ง ส่งไปตามคนเมื่อกี้ไปเลย ใครหิว ผมหิวเหรอ อุ้ย มันทำไมเอาไม้กองเสียบข้างมาอย่างนั้นวะ <laughs> เอาผิดคน เฮ้ยมันยังเหลือคนอยู่อีกนี่ว่าผมลืมเลย โอ้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยช่วยตีหน่อยช่วยช่วยช่วยตีหน่อยช่วยตีหน่อย ไม่ช่วยอะไรเลยเจ๊ไปอาการปกติแต่ตัวมันซีดจะได้ปะวะ มันเข้าไปเป็น zombie กัดคนข้างใน มามามาไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่มปกตินะหนุ่ม นั่นไงเรียบร้อยเอมิลี่เป็นบอมซี่ <laughs> อันนี้ถูกแน่นอน ใช่ไหม เออ จบวันแล้วเข้าไปนอน
Unfortunately, you did not reach the quota. As a result, your employment is hereby terminated.
อ้าว mission fail เราเอา doppelganger เข้าไปในบ้านคนนะ